สวัสดีค่ะทุกคนมาค่ะ มาลองชิมลูกหวายค่ะ ลูกหวาย ไม่เคยกินนะคะ นี่กินเป็นครั้งแรกอีกแล้ว <laughs> อันนี้เห็นเขาขายในตอค่ะ อันนี้250กรัม ราคาน่าจะ35 บาทหรือยังไงเนี่ยแหละค่ะ ถ้าจำไม่ผิด แล้วก็รวมค่าส่งด้วยก็74 บาทนะคะ ทั้งหมดนี้74 บาท รวมค่าส่งด้วยค่ะ มาชิมลองชิมกันเลยค่ะ ลองกินดู เห็นเขารีวิวแล้ว มันน่าจะกินแต่แข็ง แข็งมาก หาที่วางเปลือกก่อนค่ะ นี่เนื้อมันเป็นอย่างนี้ เม็ดเล็กๆ โอ้ มือบังหมด เนื้อใหญ่เกินไป นี่ค่ะ แกะมาแล้ว มา ลองกินดู เฟื่อนๆ ว้า ชาลิ้นเลยค่ะ เฟื่อนๆฝาดๆค่ะ มีรสเปรี้ยวหน่อยๆ ติดลิ้นมากเลยค่ะ ลิ้นขาวเลย <laughs> ลิ้นขาวเลยค่ะ โอ้ ไม่เคยกินค่ะ เห็นลูกมันน่ากินดี ตะมุตะมิ เปื่อนมาก นี่ค่ะ ลูกนี้น่าจะสุกแล้ว ออกหวานหน่อยๆ ไม่มีเปรี้ยว ต้มนิดๆ เฟื่อนๆฝาดๆเหมือนเดิม เหมือนกล้วย เคยกินกล้วยนั่นไหมคะ กล้วยดิบ เหมือนกันเลย เหมือนกันเลยค่ะ เหมือนกินกล้วยดิบอะ <laughs> ติดลิ้น เอ้ย จะกินหมดไหมนี่ ดีนะไม่สั่งมาแบบ2ชุด เขาขายกล่องละ250ค่ะ ที่แรกก็จะเอาครึ่งกิโลแล้ว กดไปแล้วนะคะ แคนเซิล <laughs> เราไม่รู้รสชาติ ลูกที่3ค่ะ ลูกที่3ดูมันจะหวานไหม โอ้ย ตายแล้ว ตายแล้ว นี่ค่ะ ลูกนี้เป็นอย่างนี้ มันดำๆยังไงไม่รู้ เอาไหม หรือว่ามันสุกแล้วค่ะ ลูกนี้ดีกว่า โอ้ย ทรมานลิ้นมากเลยค่ะ มันฝาดค่ะ <laughs> 3 ลูก กินได้3 ลูก ฝาดติดเหมือนกินกล้วยฝาดอย่างนั้นนะคะ ติดลิ้นขาวเลย เห็นไหมคะ ลิ้นขาวเลยอะค่ะ ขอโทษนะคะ <laughs> ให้ดูลิ้น จะไหวไหม เอาอีกลูกนึง เอาอีกลูกนึงเผื่อมันหวานหอมอย่างนี้ มีไหมคะ มันจะหวานหอมไหม นี่ โอ้ย ลูกหวาย ดูลูกมันสีสวยน่ากินมาก สีเหมือนเสื้อเลย นี่ค่ะลูกนึงฝาดฝาด โอ้อันนี้เปรี้ยว เปรี้ยวฝาดฝาดขม โอ้ย เหมือนข้าวติดคอเลยทีเนี้ย ฝาดมาก ลูกที่สี่ ดีนะ ดีนะที่ไม่สั่งครึ่งกิโล <laughs> ถึงว่าทำไมมันราคามันดีดี ราคามันถูก เขาขายอะไรนะ ลูกไอ้นั่นด้วยอะลูกค้อเหรอคะ ลูกตะคออะ ลูกค้อแล้วก็ลูกไอ้นี่ลูกหวาย แล้วก็เลยกดเข้าไปสั่งเอาลูกที่5อันนี้ สีออกน้ำตาลหน่อยเผื่อมันหวานแต่ว่ากินไปเมื่อกี้มันไม่สุก ไม่ไหวค่ะ ไม่ กินไม่เป็นค่ะฝาดเหมือนกินกล้วยดิบฝาดๆอย่างนั้นค่ะ หรือว่าเอาไปตำ แบบตำให้มันมีรสชาติเปรี้ยวๆ เดี๋ยวลองวันหลังลองเอาไปแบบตำเหมือนกล้วยค่ะแกะเอาแต่เม็ดมันไปตำเหมือนกล้วยใส่มะนาว ใส่พริกปลาร้าลองดูไหมคะ เดี๋ยวจะมารีวิวอีกรอบนึงอันนี้กินสดไปแล้ว เดี๋ยวจะมาลองตำดูโอเคค่ะบ๊ายบายค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะโอ้ยลิ้นขาวต้องไปแปรงฟันแล้วค่ะไม่ไหวไม่ไหวบ๊ายบาย